เรื่องสั้นจบในตอนเรื่องสัญญาท่าสวาทที่แสนชัง แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta เธอมาช้า เขาทำเสียงหงุดหงิดใส่เธอทันทีที่เขามาเปิดประตูให้ ก็ฉันไม่สนใจว่าเธอจะทำอะไรอยู่ก็ตาม 3 ทุ่มเมื่อไหร่เธอจะต้องมาที่นี่ทันทีตามสัญญาเข้าใจไหม เธอได้แต่กล้ำกลืนกับสิ่งที่เขากระทำต่อเธอ ก่อนที่เขาจะเบี่ยงตัวหลบให้เธอเข้ามา แล้วปิดประตูตามหลังเสียงดังปัง จนขนมตาลสาวร่างอิ่มสะดุ้งจนไหลงุ้ม เขาทำเสียงคำรามอย่างขัดใจ ถอดเสื้อผ้าของเธอออกสิ อย่ามัวแต่ชักช้า ลูกครึ่งหนุ่มวัย 34 เร่งเร้า เขามีความหล่อเหลาและความดุดันที่เธอยังคงจำได้ มือเรียวค่อยๆปลดเสื้อผ้าออกจนอยู่ในชุดวันเกิด แม้ว่าเธอกับเขาจะทำแบบนี้จนนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แต่เธอก็ยังคงตื่นเต้นและมือสั่นน้อยๆ ยิ่งเมื่อได้เห็น ในขณะที่เขากำลังปลดเสื้อผ้า เปิดเผยอกแกร่งกำยำ เจคอบมีร่างกายที่เพอร์เฟกต์มาก อย่างที่เธอไม่เคยเห็นเมื่อเทียบกับคนในครอบครัวของเธอ ใช่แล้วเจคอบคือผู้ชายคนแรกของเธอ เขาไม่เคยสอนให้เธอตอบโต้เขาอย่างไร แต่เขาทำให้เธอตอบโต้เขาอย่างใจจะขาดเสมอ เธอแก้มแดงเรื่อเมื่อเห็นว่าเขากำลังปลดปราการชิ้นสุดท้าย จึงหันไปหาเตียง ไม่ เขาบอกเสียงพร่า วันนี้ในห้องน้ำ เธอหยุดร่างกายแล้วเดินเข้าห้องน้ำ แต่เขารวบร่างของเธอเข้าหาซะก่อน และเริ่มจูบเธออย่างกับคนตายอดตายอยาก รวบร่างเธอขึ้น แล้วช้อนใต้สะโพก เพื่อที่จะได้พาเธอเข้าไปในห้องน้ำ วางเธอนั่งลงตรงอ่างล้างหน้าหินอ่อน ยั่วเย้าจนเธอแทบคลั่ง เขาร้อนแรงแบบนี้เสมอตอนที่เขามีอารมณ์ เขามีกลิ่นหอมที่ทำให้เธอปั่นป่วนรันจวนในอารมณ์ เขาจิกผมตรงท้ายทอย ทำให้เธอต้องเงยหน้าขึ้น เพื่อที่เขาจะได้ซุกไซซอกคอนวลเนียน มันแดงรับแรงซุกไซ เขามีต่อหนวดที่ทำให้เธอต้องจักจี้ เขาปฏิบัติภารกิจจนเขาสำเร็จดังที่เขาต้องการ เธอหมดแรงเพราะแรงพิศวาสที่แสนเร่าร้อนของเขา เกือบจะหลับอยู่แล้ว จำเป็นต้องหอบสังขารออกจากห้องของเขาไปเสีย เพราะรู้ว่าเขาไม่ชอบให้เธออยู่บนเตียงของเขาจนถึงเช้า เธอมีสิทธิ์ขึ้นเตียงของเขา แต่ไม่มีสิทธิ์รักเขา เธอรีบสวมเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว และรีบออกจากห้องของเขา เพื่อที่จะได้ไปห้องของนางทาส ที่เธอจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาต้องการให้เธอทำ ระยะเวลาที่ตกลงตามสัญญาคือ2 เดือน นี่มันก็ผ่านมา7 สัปดาห์แล้ว เธอมีเวลารับเอาความสุขจากเขาเพียงน้อยนิดเหลือเกิน เธอชำระค้างคราบคาวโรกีออกจากตัว ร้อนรุ่มทุกครั้งที่จินตนาการถึงเขา แรกๆเธอเกลียดมัน เพราะความกระทำที่ไม่อ่อนโยนต่อเธอ และบางครั้งเขาก็ยังกระแนะกระแหนให้เธอเจ็บปวดเรื่องพี่สาวของเธอที่ทำไม่ดีต่อเขา แต่พอมาถึงตอนนี้เธอกลับต้องการเขา และกลับเจ็บปวดทุกครั้งที่ต้องเตือนตัวเองว่าหมดเวลาสนุกกับเซ็กของเขาแล้ว ต่อจากนั้นเธอก็จะมีชีวิตของเธอ เส้นทางที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่กับใครได้อีก ขนมจีน พี่สาวของเธอ เคยควงกับเขาโดยการเป็นนกต่อให้กับบริษัทอื่น เขาเอาหลักฐานมา เพื่อเอาผิดพี่สาวของเธอและเธอต้องถูกยื่นข้อเสนอให้เอาร่างกายของเธอมาทดแทนข้อหาที่พี่สาวของเธอก่อเรื่องขึ้น แลกกับการเข้าสังเตของพี่สาวของเธอ เพื่อหลานๆที่กำลังจะขาดแม่ เธอยอมทุกอย่างโดยไม่รู้เลยว่ากำลังก้าวเดินลงไปในกองไฟร้อนๆ เธอไม่ควรจะรู้สึกแบบนี้ แต่ระยะเวลาที่ผ่านมาเธอรู้ว่าเธอขาดเขาไม่ได้ กี่ครั้งกี่หนที่เธอต้องชั่งใจว่าเขาคือชายที่จะมีใครก็ได้ และเธอแค่หนึ่งในร้อยในพันที่จะเป็นผู้หญิงของเขา น้ำตาไหลรินข้างแก้ม และเธอก็ข่มตาให้หลับเพื่อที่จะได้ตื่นขึ้นมา และรับมือกับการตื่นเช้า กับสัญญาทาสที่เขาเป็นคนหามาให้ แม้จะเคยทำงานหนักมาทั้งชีวิตเพราะต้องหาเลี้ยงตัวเอง แต่ตอนนี้เธอต้องรับมือกับเจ้านายที่เห็นเธอเป็นทาสสวาท กับเพื่อนร่วมงานที่แสนเกลียดชังเธอ สาวๆหลายคนในบ้านหลังนี้ริษยาเธอ ส่งเสียงกระแนะกระแหนใส่เธอ บางคนก็แกล้งเดินชนเธอ หล่อนขอโทษอย่างไม่เต็มใจ แต่พอเธอไม่ใส่ใจพวกหล่อนก็จะไปแอบหัวเราะกันอย่างสะอกสะใจที่ได้แกล้ง เธอพ่นลมหายใจออกมาอย่างเหนื่อยอ่อน อดทนไว้เถอะขนมตาล เธอจะต้องอยู่ให้ได้ อีกแค่เพียงสัปดาห์เดียว แล้วเธอจะได้พบกับอิสระอีกครั้ง งานบ้านไม่หนักเพราะมีสาวใช้อยู่หลายคน ในบ้านหลังใหญ่ แต่เธอมักจะโดนไล่ให้ไปเข้างานทำงานในสวนเหมือนถูกกลั่นแกล้ง ความจริงแล้วเธอไม่เคยยอมคน แต่ที่ยอมก้มหน้าทำงานนั้นก็เป็นเพราะไม่อยากเผชิญหน้ากับแม่สาวๆพวกนั้น ที่จ้องจะกลั่นแกล้งเธอ อยู่กับผักอยู่กับวัชพืชยังดีกว่าอยู่กับคนใจร้ายใจมืดบอด เธอถอดหมวกเพื่อเช็ดเหงื่อที่หน้าผากด้วยหลังมือที่สวมถุงมือ วันนี้อากาศร้อนอบๆเพราะฝนทำท่าจะตก ตาลเอ้ย เข้าร่มบ้างเถอะ ลุงชดตะโกนบอกจากสวนทางฝั่งนู้น เธอยิ้มให้กับลุงชด เพราะดูเหมือนว่าจะเป็นคนเดียวที่ดีต่อเธอในทุกคนในบ้าน ลุงชดมองเธอเหมือนเป็นมนุษย์มนา ไม่ได้เป็นทาสในสัญญาอย่างที่ใครๆมอง จ้าลุง หนูขอถอนวัชพืชตรงนี้อีกสักหน่อย เธอบอกลุงยิ้มยิ้ม ท่านเห็น ใหญ่แช่มตวาดลุงชด เรื่องอะไรบางอย่างก่อนที่แกจะต้องออกไปข้างนอก และนั่นเป็นภาพสุดท้ายเท่าที่เธอจำได้ หญิงสาวมารู้สึกตัวอีกที ก็ตอนที่มีคนเขย่าตัวเธอ หญิงสาวค่อยๆลืมตา ภาพแรกที่เธอเห็นคือเขา เจคอบ ยืนจ้องเธออยู่ ใบหน้าของเขาดูดุกร้าว ให้ตายเถอะ นี่เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าเป็นอะไรไป เธองัวเงียนึกอะไรไม่ออก เป็นอะไรหรอคะ เธอถามเขาเสียงเครือ เพิ่งสังเกตว่าตอนนี้มืดแล้ว และข้างๆมีชายวัยประมาณ40ยืนอยู่ คุณเป็นลมนะครับ ชายที่ดูใจดีคนนั้นพูดกับเธอ ฉันกลับก่อนแล้วนะเจ๊ก คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ เอายาบำรุงให้เธอสักหน่อย ให้เธอได้พักอย่างเต็มที่ อาการของเธอคงค่อยๆดีขึ้น เจคอบพยักหน้า เธอรีบลุกขึ้นทันทีเพราะนี่ก็เป็นเวลา 4:20 น.แล้ว เธอจึงตกใจและรีบลุกขึ้น จนเธอทรุด มือหนาคว้าแขนของเธอไว้ ระวังหน่อยสิ เขาดุ เสียงผู้ชายคนนั้นหัวเราะ ใช่ใช่ต้องระวัง เพราะตอนนี้น่ะ เธอไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้วนะ แม่สาวน้อย เธอขมวดคิ้วมุ่น ไม่เข้าใจในสิ่งที่ได้ยินเลย ชายคนนั้นหันหลังแล้วเดินออกไป ทิ้งให้เธอยืนงง กับเขาที่ยังจับแขนของเธออยู่ราวกับกลัวว่าเธอจะล้ม เวียนหัวหรือเปล่า เขาถามเสียงเครียด เธอรีบเงยหน้ามองเขา เขามีน้ำเสียงและสีหน้าที่ดูดุดัน แต่แววตาของเขากลับมีแววประหลาด อย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ฉันเป็นอะไรนะคะ เธอท้อง ขนมตาลยืนงง ท้อง เธอพูดพร่ำเพรื่อ ได้ยังไงคะก็ฉัน เธอพูดได้แค่นั้นเพราะเธอแน่ใจว่าเธอได้กินยาคุมกำเนิดก่อนมาพบเขาทุกวันก่อน3 ทุ่ม หมอบอกว่ามันมีโอกาสพลาด เธอยืนทื่อมาลื้อ เขาพาเธอไปที่ห้องน้ำช้าๆ จัดการจนเธออยู่ในชุดวันเกิด แล้วเขาก็เปิด rain shower น้ำอุ่นกำลังดี เขาสระผมให้นวดศีรษะให้อย่างที่เธอไม่เคยได้พบกับปฏิกิริยาอย่างนั้นมาก่อน มันนุ่มนวลและอ่อนโยน ไม่ใช่ความร้อนแรงในแบบที่เธอเคยรู้จัก สงสัยว่าฉันจะต้องร่างสัญญาฉบับใหม่ซะแล้ว เขาพูดเบาๆ ลูบมือแกร่งไปทั่วร่างกาย อ้อยอิงอยู่ที่หน้าท้องของเธอราวกับหวงแหน ให้ตายเถอะ ฉันคิดสภาพตัวเองตอนเป็นพ่อคนไม่ออกเลย เขาบ่น เธอแปลกใจ เผลอหันกลับไปมองเขา เขาคือใครกัน ทำไมเธอถึงไม่เคยเห็นสภาพแบบนี้ของเขาเลย บอกตามตรงว่าเธอไม่ชิน เขาสบตาเธออย่างที่ไม่เคยทำ เชยคางเธอมาสบตากับเขาก่อนจะจูบลงมาที่ริมฝีปากของเธอ แล้วเขาก็เริ่มเร่าร้อนขึ้นทุกๆครั้งอย่างอดใจไม่ไหว เธอเองก็เช่นกัน ลูก นี่เธอกำลังจะมีลูกกับเขา นี่เธอกำลังจะเป็นแม่คน แล้วพ่อของแกคือคนที่ประกาศว่าเป็นนายเหนือหัวของเธอ เธอพยายามจะยับยั้งชั่งใจ ไม่ยอมให้ตัวเองเร่าร้อนอย่างที่เคยปฏิบัติต่อเธอ เกมพิศวาสจบลงอย่างที่เธอต้องข่มใจ เขากอดเธอไว้อย่างที่ไม่เคยกอดมาก่อน และปฏิบัติต่อเธออย่างอ่อนโยนมากยิ่งขึ้น นิ้วแกร่งลากไหลไปบนผิวนุ่มๆบนไหล่ของเธอ ขณะที่เขากอดเธอทางด้านหลัง เธอขนลุกวูบวาบ ดวงตาเอาแต่จ้องมองแจกันดอกไม้ที่วางอยู่ตรงมุมห้องอย่างที่เธอไม่เคยเห็น เขาพึมพำอะไรบางอย่างข้างหูฟังไม่ได้ศัพท์ อาจเป็นภาษาพ่อของเขาก็ได้แล้วใครจะรู้ แล้วเขาก็ถอนหายใจออกมาก่อนจะถามเบาๆ ใครใช้ให้เธอไปทำงานในสวน เธอเม้มปากแน่นไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ ใครจะเอาตัวเองมาประจานก็ในเมื่อเธอทำสัญญาทาสกับเขา ทาสในเรือนและทาสบนเตียง มันน่าอับอายขนาดไหน ไม่แปลกหรอกที่เธอจะได้รับการปฏิบัติแบบนี้ เธอไม่บอกฉันใช่ไหม ก็ได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะต้องมีวิธีจัดการในแบบของฉัน เอาล่ะ คืนนี้เธอนอนได้แล้ว เธอจึงลุกขึ้น แต่เขารั้งตัวเธอเอาไว้ซะก่อน จะไปไหน ก็กลับห้องไงคะ คืนนี้เธอนอนที่นี่แหละ เธออ้ำอึ้งจ้องมองเขาราวกับไม่เคยเห็น นอนสิ เธออึกอักจนเขาดึงตัวเธอลงนอน เขากระชับอ้อมแขนกอดเธอเอาไว้ในท่าเดิม ได้ยินเสียงของเขาผ่อนลมหายใจ ก่อนที่ความรู้สึกนั้นจะทำให้เธอได้รู้ว่าเขาหลับไปแล้ว เธอมัวแต่คิดทบทวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด นี่เธอสลบไปอยู่ในสวนอย่างนั้นหรอ แล้วหลังจากนั้นล่ะ เธอเดาเอาว่าเขาอาจหงุดหงิดที่เธอไม่มาตามเวลานัด จึงออกตามหาอย่างนั้นใช่หรือไม่ แค่นี้ใช่ไหมความสำคัญของเธอสำหรับเขา ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ตามหา และเพราะเธอท้องใช่ไหม เขาถึงได้กลับมาทำดีกับเธอ เธอเลื่อนมือไปจับมือของเขาที่จับอยู่ที่หน้าท้องของเธอ ตอนนี้เธอจะทำยังไง เธอท้องแล้วต้องดูแลลูกอย่างไร และเขาจะทำอย่างไรกับเธอหลังจากนั้น และหลังจากที่เธอคลอด ความคิดมากสับสนวุ่นวายใจจนอยู่ไม่เป็นสุข เจคอบตื่นและเขาดุเธอ ทำไมถึงยังไม่นอน ไม่รู้หรือไงว่าคนท้องต้องพักผ่อนให้มากๆ เธอทำอะไรไม่ถูก ฉันไม่เคยนอนกับใคร เธอตอบตะกุกตะกัก เขาพ่นลมหายใจออกมาอย่างนึกรำคาญเหลือเกิน แล้วลุกขึ้นไปที่โทรศัพท์ที่ใช้ภายใน สั่งการอย่างเร่งด่วนให้ขึ้นมาจัดการห้องพักแขกให้กับเธอแม้ว่าเวลานี้จะเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว เขาไปยืนดูสาวใช้จัดห้องกันอย่างเร่งรีบ ขณะที่เขาเดินกลับออกไปจากห้องนั้น สาวใช้ที่ไม่ชอบใจเธอก็เกิดกระแนะกระแหนกันขึ้น ดีดดิ้นดีนักนะ แค่ทำงานหนักนิดหนักหน่อยก็เป็นลม และนี่อะไร ดัดจริต ต้องขึ้นมานอนข้างบน เดือดร้อนพวกฉันที่กำลังพักผ่อน ต้องขึ้นมาทำงานให้หล่อน โถอีขี้ข้า หล่อนมันก็ขี้ข้าเหมือนพวกฉันนี่แหละ และในขณะที่เธอรู้สึกไม่ดีอยู่นั่นเอง สามคนก็รีบม้วนตัวกลับเข้าไปเร่งรีบทำงานกันทันทีด้วยความตกใจ และเธอเองก็เพิ่งจะรู้ว่าเจคอบมายืนอยู่ข้างหลังของเธอแล้ว สีหน้าของเขาเหลืออด แต่เขาเก็บกด คล้ายกับคลื่นใต้น้ำในท้องทะเล ที่เสียน เขานิ่งเงียบแต่พร้อมจะทำลายล้าง เขาดูใจเย็นถึงขนาดรอให้ทุกคนจัดห้องแล้วเรียบร้อย และสั่งการให้ขนของจากห้องของเธอทุกชิ้นขึ้นมาไว้ข้างบนให้ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเขาไม่สนใจ นั่งเฝ้าด้วยตัวของเขาเอง ก่อนที่เขาจะเรียกทุกคนเข้ามานั่งในห้องนั่งเล่น และทิ้งให้หญิงสาวพักผ่อนในห้องของเธอต่อไป เธอเพิ่งจะรู้ในตอนเช้า เพราะไม่มีคนงานเหลืออยู่แล้ว เขาไล่ออกหมดทุกคนไม่เว้นแม้แต่แม่ครัว เหลือแค่ลุงชดและคนขับรถ เธอเห็นขนมปังปิ้งที่คนสนิทของเขาเป็นคนทำให้ และอาหารที่สั่งมาจากโรงแรมในตอนเช้า เขาใช้มีดปาดเนย ชี้ที่เก้าอี้ นั่งลงสิ กินอาหารเช้าที่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่ต้องสนใจว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไป เพราะในวันพรุ่งนี้จะมีคนมาทำงานทดแทน และจะมองเธอเป็นคุณผู้หญิงในบ้านหลังนี้ เขาอธิบายให้เธอฟังแบบง่ายๆ และเงยหน้ามอง เมื่อเธอยังคงยืนนิ่ง ขนมปังที่เขาปาดเนยถูกวางลงบนจานตรงหน้าของเธอ น้ำตาลหน่อยไหม เธอเอื้อมมือไปหยิบน้ำตาล ฉันทำเองค่ะ เขาพยักหน้ารับ บ่ายนี้ทนายจะมาที่นี่เพื่อร่างสัญญา เธอต้องการอะไรก็บอกเขาก็แล้วกัน แล้วคุณล่ะคะ เขาตอบเรียบๆ ฉันติดประชุม เธออ๋อเบาๆ แล้วกัดขนมปัง ไข่ดาวทอดเสร็จแล้วมันไหม้ที่ขอบนิดหน่อยแต่หอมน่ารับประทาน อาหารจากโรงแรมก็อร่อย บอกได้คำเดียวเลยว่า มันรสชาติดีกว่าแกงแฉะๆที่แม่ครัวราดใส่จานให้เธอกินประทังหิว เหมือนเป็นข้าวหมาตั้ง100 เท่า น้ำตาของเธอคลอนิดๆ ไม่รู้ว่าดีใจหรือเปล่าที่ตัวเองท้องขึ้นมา มันทำให้เขาปฏิบัติกับเธอดีขึ้น แค่เพราะมีลูกอยู่ในท้องซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขา เขากินขนมปัง1 แผ่น ไข่ดาว3 ฟอง กาแฟ1 แก้ว แล้วลุกขึ้น เดินมาโอบเธอหลวมๆจูบขมับเธอเบาๆ พรุ่งนี้เราจะไปฝากท้องกัน เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ไม่แน่ใจว่าเขาทำแบบนี้กับเธอจริงๆ ได้แต่มองตามจนไม่เห็นแผ่นหลังของเขาอีก ต่อไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่า เธอตื่นจากฝันแล้วหรือยัง แต่พอหยิกตัวเองกลับรู้สึกเจ็บ แสดงว่า เธอเองก็ไม่ได้ฝันไป มันคือเรื่องจริง เธออดใจรอทนายความบอกสิ่งที่ต้องการเรื่องการปฏิบัติตัว และสิ่งที่เธอควรจะได้หลังจากที่เธอคลอดลูกแล้ว อ๋อ เรื่องนั้นคุณเจคอบบอกเอาไว้แล้วล่ะครับว่าต้องการให้คุณอยู่กับท่านที่นี่ ท่านจะดูแลคุณเอง และจะให้เงินเดือนคุณด้วย แต่ถ้าคุณอยากไปท่านก็ไม่ได้ขัดใจ แต่เด็กจะต้องอยู่ที่นี่ หมายความว่าเขาจะเป็นคนดูแลทั้งเธอและลูกใช่ไหม เธอถามตัวเอง ท่านเป็นคนให้สิทธิ์คุณ ถ้าคุณอยากไป แต่ถ้าท่านจะไม่ยอมให้ลูกไปลำบากกับคุณด้วยนะครับ คุณขนมตาล อ๋อ ผมมีเรื่องบางอย่างจะบอกคุณให้เข้าใจได้ง่ายๆ ว่าคุณเจคอบจะรับเลี้ยงดูคุณ ขอแค่คุณอยู่กับท่าน บอกตามตรงนะครับ ผมทำงานกับคุณเจคอบมานาน ไม่เคยเห็นคุณเจคอบใจดีกับใครแบบนี้มาก่อน คุณโชคดีมากแล้วนะครับ เธอทึ่งไปเลย ในสัญญาเธอแทบไม่ต้องร้องขออะไรเลยสักอย่าง เพราะเขาจัดวางทุกข้อที่เธอต้องการไว้ทั้งหมดแล้ว จนเธอไม่รู้สึกเสียเปรียบ แม้แต่เรื่องเงินเดือนที่เธอจะต้องทึ่งมากๆด้วย เพราะมันมากกว่าที่เธอคิดเอาไว้หลายเท่า เขากลับมาหาตอน6 โมงเย็น และบอกให้เธอไปอาบน้ำแต่งตัว เพราะเขาต้องการจะพาเธอไปกินข้าวข้างนอกด้วยกัน เธอมองไข่พะโล้ที่เธอทำเอาไว้กับแกงมัสมั่นไก่อย่างเสียดาย เขาเห็นเธอทำท่าเสียใจจึงเปลี่ยนแผน และเลือกที่จะนั่งทานอาหารฝีมือของเธอซะแทน เขาเคี้ยวอาหารช้าๆแล้วมองหน้าเธอ หญิงสาวมองเขาด้วยสีหน้าที่อยากรู้อยากเห็นแต่เขากลับไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ยังอุตส่าห์ขอเติมข้าว เขาพูดให้ดีใจ ว่าพะโล้รสชาติเหมือนที่แม่ของเขาทำ เธอยิ้มอย่างใจฟู อย่างน้อยเธอก็ได้ทำอะไรเพื่อเขาและเพื่อตัวของเธอเองด้วย เธอยังคงมีค่ำคืนที่แสนเร่าร้อนกับเขา และเขาก็ตามใจหากเธออยากกลับไปนอนที่ห้องของเธอ แต่คืนนี้เธอเลิกน้อยใจเขาแล้ว และขอเอาใจตัวเอง ด้วยการคุดคู้ร่างอยู่ในอ้อมกอดของเขา ใช้ร่างแนบชิดร่างกายของเขา มันอุ่น มันชุ่มชื่นหัวใจ ตื่นเช้าด้วยกันดูแลกันและกัน เมื่อเขาพาเธอไปฝากท้อง เขาก็รับเป็นพ่อ เขาพาเธอไปที่ร้านเพชร เลือกเครื่องเพชรให้เธอหนึ่งชุด พร้อมกับพาไปช้อปปิ้ง จนเธอปวดขาไปหมด วันนี้ทั้งวันของเขาเป็นของเธอ เธอมีสาวใช้คนใหม่ที่ปฏิบัติต่อเธอดี และทำงานให้เธอโดยไม่มีข้อกังขา เขาสั่งแหวนมาเซอร์ไพรส์เธอ ให้เธอใส่ที่นิ้วนางข้างซ้าย เขาไม่ใช่คนพูดจาหวานๆแต่เขาไม่ดุเธอแล้ว เขาตามใจเธอทุกอย่างด้วย แค่ขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดี ต่อไปนี้เธอไม่ต้องกลับไปเป็นทาสที่ต้องทำงานให้เขาแล้ว แต่กลายเป็นทาสในหัวใจให้กับเขา เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ และเธอเลือกที่จะไม่เปิดตัวเพราะรู้ดีว่าเธอไม่คู่ควร จนกระทั่งเธอคลอดลูกนั่นแหละ เขาจึงนัดช่างภาพมาถ่ายรูปครอบครัว และประกาศตัวว่าขนมตาลนี้คือภรรยาของเขา ไม่ใช่ความลับที่เขาจงใจจะปกปิดอีกต่อไปแล้ว แม้ว่าเราสองคนจะไม่ได้เอ่ยคำว่ารัก แต่ดวงตาของทั้งสองแสดงความรักต่อกัน ห่วงหากันเสมอมา จบแล้วนะคะ สัญญาทาสสวาทที่แสนชังนะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ฟังคลิปของตาแล้วก็ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วย กดไลค์กดแชร์นะคะ ตาจะได้มีแรงมีรายได้ขึ้นมาบ้างนะคะ แล้วก็มีกำลังใจที่จะเขียนนิยายต่อไปเรื่อยๆให้คุณได้ฟังแบบฟรีๆนะคะ ช่วยตาบ้างก็แล้วกันนะคะ ตาจะได้มีค่ายาพ่อนะ มีเงินมาเลี้ยงแมวจรจุนเจือครอบครัวนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะช่วยตาบ้างก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้า รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ